สวัสดีครับผมสบายดีพี่น้องหมดจุกูจุกคนพี่นงมื่อนี้กเราพบกับพ่อกับทรวงบัตรเสือชาแนลอะไรพี่น้องมื่อนี้บัสเซอร์ก็ยืนอยู่ตรงนี้จักต้องได้บรูกจักจุดยังบูบูพี่น้องเลยบัสเซอร์กบูบูเด้อพี่นอ้องอ่าให้มาครั้งแรกครัง้งครั้งแรกในชีวิตพี่น้องมาอยู่ตรงไหนนี่อยู่ตรงไหนสวนเบญจักร ชวนเวียนจักกิกเล่าแล้วแล้วแล้วจบไม่ปลาดโอ้โหพื้นเบิ้งเอ้อย่างงามเลยไปน้องดูนะ่าดูปลาจโอ้โหไปน้องครับผม ป๊าตุกตุกุเบิ้งเบิ้งเบิ้งเบ้งเบิ้งข้างล่างพี่น้องเบิ้งข้างล่างโอ้โหป้าตัว,วนนพี่น้องตั้งแต่กเ,เ,เ,เกิดมาจนใหญ่เป็นบ่าวเป็นหนุ่มจนเป็นเข่าจนเฒ่าพี่น,น,น้องเอ้ยบ่เสร์ฮากกเฮน สถานที่นี่จุดนี่โอ้โหจากเกาเอินอย่งไม่น้องาเฉียบาถือพี่นองตั้งแต่ในชีวิต้าไม่นองฮ้ถามนี่โอ้ยทางนี้ป่โอ้ยเกาเอินถนนยังนี่้เลยมันยังนีสะพานบอกลัวสกายวอลสกายวอแมนบ้าง็กทางแรกคือไอเลยไอ เป็มาเองเนี่ยมากับเอื้อกับไอเป็นพามากไออยู่บอกจิงเปิดขึ้นกันเยอะมากเป็นเป็นพามากเนาะแต่ว่าพ่วกรักบู๊แมนไม่อยู่ใส่ดิบู้กันดีกันได้คืออย่างเอิญอย่างเอินตอนนี้ใจเต้นตุบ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 เป็นไหนเป็นไหนโอ้ยของอากาศด้วยกระวนกระวายอ่ะกระวนกระวายเราบู๊ถึกอ่ะโอ้ยได้ยากอยากได้ยังบ้าในนี่อยากได้นี่อยากได้ที่นี่ไปฝาก อยาง่อา้ยาพี่น้องพี่น้องจายุกจายกได้จยุกไปเลยนี่ยุกไปเลยจายกได้ยกไปเลยนี่้าประเทมาในงประมาณ็ธรรมดาเจ้าเก็บตรงนี้่จ่าเล็กแต่ละอันแต่ละนจะเขีนจะเขียนเจาเซนเท่าไหรโอ้ยเซนเลยโอ้เป็นหมื่นเป็นแสนอยบ่สปกมนดึงเป็นการดึงนเทียวกะมาห้เทียวสมแมนประเทศไทยแ่มนเราแมนแมน เป็นานดีดเป็นที like <they> like ่สวยงามบาส์เ็าก็มาครั้งแรกขาเห็นครั้งแรกเล้นี่ครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตเลยคอครังแรกนีวิตเลยนี่ไงเลี้ยนหม้เลยงเห็นปะแบบนี้แสานแบบนี้เคยเห็นนะอันน้รั้งแรกเลยโ้เหโครไก เป็นครั้งแรกที่เห็นนะปกติจะเห็นในแบบอาคารต่างๆแมอแมนแมนชั oh, oh, ่นเลแต่วันนี้อาคารโลนี่ผมเคยเห็นบมเคยเห็นแมนเห็นเป็นครั้งแรกแมนโอ้แปลกใจดรวยล่โอ้งามเนอะงามงามแข็งแรงนี่คัดต้มแ่งนี่แบบงามันดีไหนพลาสสิกเองเนี่คลาสสิกยุ่งกูแบบสไตล์โจ๊่ตกลงไหมนี่ฮอตแบบเพิดว่าต้มแ่งในตลาดอาคารสวยต่างอีกคือกันโอ้คุณชิบะยุโรปอยู่น่ากัน

มีหลายปกติจะมีตามร้านอาหารแม่นแม่ปกติมีแต่ร้านอาหารนะร้านอาหารพวกร้านมูกระทะพวกร้านเออนั่นแหละทาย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 อยู่ทายอยู่ทายอยู่มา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 อีกก่อนมานีกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว เอานาทังจะบอกว่าจะบอกงอกอไอยากบอกถ้าอยากมาเบืองมาเบิงเด้อมาเบืองสถานที่ทำงามๆวบบอยากอยากชาว่าตรงนี้มันงามมะลีมาเบืองได้มาลงมาเบืองได้เห็ดบัตเฮ็ดเบอร์อะไรทางบ้านจะพาไปมาที่ชุด ไมาอยากทราบาห้มากที่สุดอยากให้พ่อแม่พ่อแม่ยากพี่น้องที่สุดอยากให้อยากให้เพื่อนเห็นแบบนี้อยากให้เพื่อนเห็นสีท่านที่แบบงามงามความเจริญของประเทศไทยความพัฒนาพัฒนาไวเร็วอยากบอกคนทางบ้ามารถกับเพื่อนเห็นกับว่าเบิ่อในช่องก็ได้สามารถเบิ่อในช่องยูทูบได้เลยพี่น้องจะมีคนหลายๆคนกับรีวิวเพิ่อนแล้วนะพี่น้องสำหรับเทมเพลยูทูบเบอร์

นอนได้เลยไม่ต้องปูสาสต่ต้องปูเสือเลยนี่นี่โอ้ยนี่เขาเก็บกวาดเรียบร้อยแล้วนี่

ไป้งเยรั้งแรกรั้งแรกพี่น้ครั้งแรกรั้งแรก่อยาก้ว่าสิีแบบนี้นี่นั่งในด้นอนก็ได้แต่ว่ามันมันเมนที่นอนม่นอนเอาจะไปไหนเอาจะไปไน อยากนอนบ่อยากอกนน็จะนอนนี่จะนอนได้เอฟซีเบิงนี่มาานอนได้บ่อมานอนได้บ่อ่านอนของแท้แล้วแหละเจ้าบมาเสิร์บมาเสิร์ฟพี่น้องมาเสิร์ฟพัดอยกนอนโอ้โอ้โอ้โหคลองแท้ของแท้ตัวนี้เอาลุกขึ้นลุกขึ้นบ่ได้บ่ได้บ่ได้โมเมนต์ที่ดีที่สุมันโมเมนต์มองนอนโอ้โหโอ้เพื่อนๆพี่น้องเพิ่นเห็นความสะอาดของประเทศไทยนะครับแค่จะพัดลอยจะซื้อนะครับที่ว่าสะอาดสะอ้างนะครับ โอ้โหไปน้องบุมีขี่ยอกขี่เงิอนะครับเอาหนึ่งหนึ่งสองซ้ำหนึ่งสองซ้ำโอเคประเสร็จโอ้โหระเสร็จถึงกับนอน